สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ด้านการงานในช่วงนี้เหนื่อยหนักนิดหนึ่ง ต้องคอยปรับเปลี่ยน ต้องคอยแก้ไข ปรับปรุงพัฒนาเนื้องาน เพื่อผลงานที่ดีขึ้น เพื่อลูกค้าที่พึงพอใจ แต่ทุกอย่างเนี่ยก็จะดีขึ้น มีความหวัง มีข่าวดีรออยู่ ใครที่ตกงานก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน มีเงินจากรายได้พิเศษ จากความสามารถพิเศษ ความขยัน ความมุมานะ แต่ก็ยังมีเหตุให้ต้องมีรายจ่ายมากมายจิปาถะ เกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ช่วงนี้บริหารค่าใช้จ่ายให้ดี อย่า อย่าใช้จ่ายเกินนอกระบบ เพราะว่าในช่วงนี้ดาวการเงินดาวการเงินเนี่ยท่านมาทับในเรือนอริ แต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ จึงทำให้เราก็หาเงินได้ตลอด แต่มันก็อย่างว่ามีเหตุต้องจ่ายไป ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ก็มีเงินให้จ่าย ถือว่าดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรัก ช่วงนี้เหนื่อยหนักมากกับภาระหน้าที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน พยายามโทรหากันหรือไลน์หากันบ้าง จูนเติมเชื้อไฟเพิ่มพลังรักกันนิดหนึ่ง ส่วนคนโสด คนที่คุยกันอยู่ก็รอดูกันไปก่อนนะคะ คุยกันได้ แต่อย่าเพิ่งใจร้อน ตั้งหน้าตั้งตา หรือตั้งเป้า หาเงินทำงานหาเงินไปก่อน ในช่วงนี้ทั้งการงาน ทั้งความรัก ทั้งการเงินเนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยมาก อาจารย์ขอแนะนำวิธีเสริมมงคล หาสุดยอดสีผึ้ง นี่ค่ะเลยค่ะ สุดยอดสีผึ้งพระแม่รัศมี และเหรียญพระราหู รุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตา เสริมการเจรจาค้าขายเมตตามหานิยม โชคลาภเงินตา เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีค่ะ แล้วก็ในเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ระมัดระวังช่องท้องจุกเสียดอาหารเป็นพิษ หรือมีอาการผื่นคัน แล้วก็ช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกัน เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก อากาศแปรปรวนมาก ภาวะโลกร้อนด้วย ทำให้ร่างกายเราปรับอุณหภูมิหรือปรับร่างกายไม่เพียงพอ เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจารย์ขอให้ทุกท่านที่กำลังสร้างงานหาเงิน ขอให้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ แล้วมาเจอกับพวกเราโหราสิทธิ์ฟันธงในทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้อาจารย์ขอลาไปก่อนค่ะ